เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Keledi น้ำหนักเบาดูดแรงมาพร้อมกับหัวเปลี่ยนที่สามารถปรับระดับตามสถานการณ์ได้เลย อันนี้สายชาร์จค่ะ ตัวเสียบจะอยู่ตรงนี้เสียบแบบนี้เลยค่ะ เครื่องประกอบง่ายมากค่ะ ไม่ยุ่งยาก ใส่ตรงล็อกแล้วหมุนก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตรงที่จับนี้หมุนได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเราชอบแบบไร้สาย เพราะว่าเอามาดูดฝุ่นทำความสะอาดในรถเป็นหลัก สะดวกดีค่ะ ดูดแรงได้ทุกซอกทุกมุมของรถเลย แต่ด้วยความที่เจ้าเครื่องนี้กำลังแรงดูดเขาแรงมาก ชาร์จไฟครั้งหนึ่งใช้ได้นานถึง 30 นาทีเลย เราเอามาดูดพวกตามซอก ชั้นหนังสือ ขอบประตู หน้าต่าง เวลากวาดแล้วเก็บไม่หมด แม้แต่เจ้าหุ่นยนต์ robot ก็ยังส่ายหัว เพราะไม่สามารถเข้าไปเก็บกวาดตามซอกเล็กๆได้ค่ะ